สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า ตัดมักซิดาได้มื้อนี่ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันตัดมักซิดาเมื่อวานตัดบ่หมดพี่น้องจ้า เมื่อวานเอาไปไม่หมดญาติคุณยายเอาไป ญาติคุณยายเอาไปบ่หมดเนาะเพราะว่าคุณยายเอารถมอไซค์ไป เพราะว่าคุณยายเอามอไซค์ไปตัดมื้อละน้อยพี่น้องจ๋า โอ้ยมนิสาก็เป็นหวัดเลยพี่น้องจ๋าเสียงก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยดี ตัดมักซิดาอีกพี่น้องจ๋าตัดมักซิดาอีก เพราะว่าคุณยายเอามอไซค์ไปเนาะนี่ มอไซค์พ่วงข้างพี่น้องบ่แม่นพ่วงข้างมอไซค์เอาอัน เอาหลังใส่หลังเนาะเพราะว่าเอาอันของไปหลายแต่ละมื้อ ที่มันหลายหันบ่แม่นเอาไปอย่างเดียวได้พี่น้องจ๋าหลายอย่าง อย่างละน้อย ผักบัวต้นหอมมีสั่งอยู่ในอัน อยู่ในสวนนี่ล่ะ ผักอีตู่กับมีเศร้ากำกับไปสิบกำแบบนี้พี่น้องจ้าเอาไปซุมื้อมื้อละห้ากำสิบกำ มักซิดานี่แห้งเต็กแล้วมันหนักเนาะ มักซิดามันหนักเมื่อวานนี้ก็ตัด เมื่อวานนี้ก็ตัด มักซิดากำลังพอดีงามพี่น้องจ๋าห่อยังบ่แล้วอยู่เดี๋ยวแมลงสิลงมาห่ออีก เมื่อวานเมื่อเมื่อวานยามแมลงก็ลงมาห่อห่อหันยังห่อบ่แล้ว ถ้าห่อหันพี่น้องจ๋าโอ้ยตาสะอ่อน แป๊บเดียวได้ตัดแป๊บเดียวได้ตัดพี่น้องจ๋า นี่ใหญ่หมดละ ซ้ำเรียนสิบซ้ำเรียนห้าละพี่น้องจ๋าบ่มีฮอดเวลาห่อมักซิดา ขนาดอยู่กับสวนเสมอได้เนี่ย มักซิดาถ้าห่อแล้วหันโอ้ยนี่ ตาสะอ่อนพี่น้องจ๋าผิวงาม ผิวงามถ้าเฮาห่อแต่ยังน้อยมันสิผิวงาม ถ้าห่อห่อใหญ่แล้วมันก็ลายมันก็อันนั้นเนาะ สีดางามงามอันนี้มักซิดาใจแดงนะพี่น้องจ๋านี่ผ้าไว้ล่ะ อันนี้ผ่าไว้แล้วนี่เด้ มักซิดาใจแดงนะคะ มีอยู่สองหน่วยมักซิดาใจแดงพี่น้องจ๋า นี่หน่วยหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ใจแดงนะคะ มักซิดาใจแดงคุณยายมีอยู่สี่ห้าต้นนี่แหละแต่มันบ่ดกพี่น้องจ๋ามันบ่ดก มันบ่ดกคือมักซิดากิมซุงเนาะ อันนี้ฝรั่งกิมซุง แม่นอยู่บอกว่าถืออีบอก มักซิดาเนาะพันธุ์มักซิดาเนาะมักซิดากิมซุง กิมจูวะกิมซุงกิมซุงมีหยัง มักซิดากิมจู กิมซุงมีหยังเนาะมะม่วงกิมซุงบ่โอ้ยว่าผิดว่าถูกแล้วพี่น้องจ๋า ฝรั่งกิมจู หึ งามแท้กรอบแท้ได้นี่ กรอบมากมันบ่แม่นหน้าฝนเนาะ กรอบมันสิแซ่บมักซิดาหน้านี่สิแซ่บพี่น้องจ๋า มันบ่แม่นหน้าฝนนี่ งามงามมักซิดาผิวเบิ่งพู สุกคักแท้ได้นี่พี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าย่างสุกอัน แบบนิ่มๆได้ มันกรอบ กรอบเลยแบบนี้ค่ะ ยายคุณยายว่าให้เก็บซ้ำนี่แหละเหลืองๆซ้ำนี่ขาวๆนะออกขาวๆอันนี้ยังบ่ปานใดอันนี้ตัวนี้ยังไม่ปานใดนี่ แต่บางคนก็มักแบบนี้เนาะ มักมักบ่คือกันพี่น้องจ้ามักบ่คือกัน แต่ซ้ำนี้ก็เก็บได้แล้วนะนี่ซ้ำนี้ก็เก็บได้แล้วแค่นี้ กรอบ นี่ถ้าเราบ่เก็บพี่น้องจ้ามันหลายลุ้นเนาะ มึงนี่มันเต็มที่เลยได้นี่ เต็มที่แล้วมันจะอันนั้นได้แบบนี้เพราะว่าเราห่อถุง เราห่อถุงกับห่อกระดาษเนี่ย มันสีเนาเข้าไปเนี่ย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 เนาแล้วเนี่ย มันอับมันอับมันสุกเนาะมันสุกหลายมันอับมันนี่ โอ้ยเล็บก็งาม เนี่ย แต่แซ่บพี่น้องจ้าเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เอา แยกไว้กินกินไม่ได้ดอกเป็นหวัดมนิสาเป็นหวัดนี่นี่นี่เบิ่งนี่ หาบ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องจ้าเบิ่งนี่ มันสุกเต็มที ปลอดสารนะคะ อันนี้แยกไว้ให้คุณยายไปแบ่งหมูกินที่อยู่ตลาด โอ้ยแต่สะอ่อนพี่น้องจ้ายังบ่ได้ตัดหมดเลยนี่เพราะว่าคุณยายว่าบ่ต้องตัดไอเอาไปมื้อละน้อยเนาะนี่ เนี่ยงาม พอดีแซ่บพี่น้องจ้า พอดีแซ่บเลยอันนี้ บ่ได้ตัดหมดรุ่นรุ่นนี้มนิสาสิบ่ตัดเลยนี่รุ่นเขียวๆแบบนี้ รุ่นเขียวๆน้อยๆแบบนี้สิบ่เอา สิเลือกเอาไปสู่มือเนาะเลือกเอาไปมือละห้าหกโลหกเจ็ดโล ซ้ำนี่หันหลายรุ่นนี่หันหลายพี่น้องจ้านี่ รุ่นคุณยายจะเอาไปรุ่นนี้ คุณยายจะเอาไปรุ่นขาวๆเนี่ยรุ่นขาวๆรุ่นเหลืองๆเนี่ยคุณยายจะเอาไปรุ่นนี้ มื้อนี้มักซิดางามเลยพี่น้องจ้าเมื่อวานนี้มนิสาตัดคุณยายว่าตัดเขียว ตัดเขียวเมื่อวาน ตัดเขียวหลายมื้อนี้ก็เลยเลือกเอาแบบนี้ มื้อนี้ก็เลยเลือกเอาอันแบบเหลืองๆแบบอันนี้ นี่ นี่ ผิว ผิวเนียนขาว โอ้ห่อบ่ทันพี่น้องจ้า แมลงสิลงมาห่ออีกเมื่อวานนี้ก็ได้สองต้นฝนยิบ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 ผ้ากันแลนนี่ กับน้องพลอยน้องนลิน ห่อได้สองต้นสองต้นก็บ่คักดอก ไปปลายมันก็อัน ปลายมันก็ยื้อบ่ถึงเนาะเฮาก็ห่อแต่ทางใต้มัน เนี่ยมาแรงก่อนรับน้องลินสิลงมาเก็บบรรยากาศ ห่อฝรั่งบ่ได้พี่น้องจ๋าเพราะว่าลงมากับน้องนาลิน เสียงน้องนาลินเจ้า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  เมื่อนี้ก็เก็บฝรั่งคือเก่าพี่น้องจ๋า ฝรั่งใจแดงก็มีอยู่ได้มันหันบ่ดกเนาะแต่นี้รอบนี้หันดกอยู่พี่น้องจ๋ารอบนี้หันดกเดี๋ยวสิไปห่อไว้ รอบเมื่อกี้นี่รอบนี้ รอบที่มันสุกนี่บ่ดก รอบมันสุกนี่บ่ดก เมื่อวานนี่ก็ตัดไปหน่วยหนึ่งได้หน่วยหนึ่งมักซิดาใจแดงเมื่อวาน มื้อนี้ได้สองหน่วยเนี่ย รอบนี้หะดกรอบนี้เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมี มักซิดาแลมักซิดาแลก็มีอยู่สามสี่หน่วย ยังบ่ได้ห่อ เดี๋ยวมาแรงจะจัดการพี่น้องจ้าจัดการก็จัดการหมดแล้วเดี๋ยวเอามือละน้อยเนาะ เอาวันละเล็กละน้อย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเอามักซิดามาฝาก เก็บฝรั่งมาฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ มังมักซิดาใจแดง